สวัสดีค่ะมากินข้าวราดนะคะหน่อไม้กับนี่ค่ะหอยแมงภู่นะคะผัดแล้วก็ มะม่วงสุกนะคะก็มากินกันได้เลยนะคะมาเล่าเรื่องนะคะตอนนี้เป็นเล่าเรื่องของแม่นะคะ ในสงครามโลกนะคะแต่ไม่จำว่าหนึ่งหรือสองนะคะแต่รู้ว่าแม่เล่าเป็นเรื่องๆเลยนะคะตอนนี้ก็แม่เป็นคนที่จะเล่าอะไรให้ลูกๆฟังนะคะเล่าแบบละเอียดมากนะคะ เล่าเอาไปทำเป็นหนังได้นะคะนี่เราใส่น้ำปลาก่อนนะคะ เอาตอนหนึ่งนะคะตอนตอนนั้นที่แม่เขาอายุประมาณ แม่อายุประมาณสิบห้าค่ะสิบห้าหรือสิบหกแม่บอกยังไม่ได้แต่งงานนะ ก็อยู่บ้านนอกบ้านนอกสมัยก่อนก็คือ เออเขาเรียกคลองแปดวาหรือบางนานี่แหละค่ะมันจะมีเขาเรียกสมัยนั้นเราก็ไม่ค่อยรู้นะแม่เล่าให้ฟังแม่จะเรียกว่าแม่อยู่คลองแปดวานะคะอยู่คลองแปดวา ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยเอ เข้าใจคลองแปดวาอะไรนี้คะก็แถวกรุงเทพนะคะบ้านนอกสมัยนั้นมันจะเป็นเอ่อท้องทุ่งนาหมดเลยนะคะ เอ่อบางนานะคะแปดริ้วนะคะ ไปทางด้านนู้นนะคะก็จะเป็นคลองมันติดกันนะคะแม่ก็เล่าว่าสมัยก่อนคนบ้านนอกนะคะมีลูกเยอะอ่ะ ก็ไม่เอาแม่เนี่ยเข้ามา มาฝากกับคุณนายอะค่ะคุณนายในกรุงเทพเป็นเมียนายทหารนะคะเขาไม่มีลูกเขาก็รับแม่นะคะเอามาเป็นลูกสาว มาสอนให้แม่หัดใส่ลงใส่กระโปรงใส่รองเท้านะคะนี้เราเล่าให้ฟังก่อนนะใส่กระโปรงใส่รองเท้าเดี๋ยวกินก่อนด้วยเล่าด้วยนะคะถ้ามันก็จะมีตอนต่อไปนะคะใครอยากจะฟังต่อเนื่องก็จะมีตอนต่อไปนะคะถ้าเราชอบเล่าแบบนี้นะคะก็ชอบเอา เรื่องเล่าของแม่มาเล่าให้ฟังนะ อืม แม่บอกว่าสมัยนั้นสงครามโลก ก็ แม่ไปอายุประมาณสิบห้าหรือสิบหกนี่แหละค่ะ ก็ยายก็พามาฝากกับคุณนายเมียนายทหาร อยู่แถว นางเลิ้งอ่ะนางเลิ้งนะคะกรุงเทพนางเลิ้งอ่ะ เอามาช่วงนั้นก็ยังสงเออยังแบบว่าสงครามโลกก็ยังไม่เกิดนะคะ ก็อยู่มาก็มีพวกทหารเราจะไม่บอกว่าทหารประเทศอะไรนะคะ มีพวกทหารก็เข้ามาอยู่ในบ้านเมืองนะคะแต่ของของคนไทยเราก็เป็นคนที่แบบว่า มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะแล้วก็พูดกันไม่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 ใจร้อนก็ทำให้ไม่มีปัญหาอะไรเยอะแต่สงครามมันก็ไม่ไม่เยอะสำหรับเรานะคะคนเราอะนะ เล่าไปด้วยพูดไปด้วยนะกินไปด้วยนะคะ อืม เป็นคลิปยาวหน่อยเนาะ เรารีบเล่า หิวด้วย ก็ชอบเล่าอ่ะ อยากจะเอาเรื่องที่แม่เล่าให้ฟังให้กับเพื่อนเพื่อนๆท่านผู้ชมได้ทราบนะคะ ว่าสมัยก่อนสงครามโลกเป็นแบบไหนนะ แล้วก็นึกภาพเอาดูในหนังไม่ได้นึกภาพที่แม่เล่ามันเหมือนเหมือนกันนะแม่บอกมาอยู่ก็คุณนายอ่ะก็เขาก็เรียกคุณป้านะเขาก็เป็นสมัยก่อนก็เป็นเมียในทหารก็เรียกคุณนายนะเขาไม่มีลูกเขาก็อยากมีลูกเขาเอาแม่ก็ไปไปใส่รองเท้าส้นสูงแม่บอกว่าเดินเดินใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ย เดินแทบแบบว่า เดินไม่เป็นแล้วคนบ้านนอกเข้ากรุงอ่ะอ่าก็เดินไม่เป็นเดินพลิกไปพลิกมาแล้วต้องใส่หมวกใส่กระโปรงสมัยนั้นแม่ก็ใส่ผ้าจุงกระเบน นะคะต้องแม่จะนุ่งผ้าจุงกระเบนนะคะสมัยนั้นอ่ะ แม่บอกว่านุ่งผ้า จุงกระเบนผ้าถุงพอว่ามาเปลี่ยนมาใส่กระโปรงแม่บอกว่าโล่งๆก็จะเป็นรุ่นสมัยแม่อยู่แล้วนะคะเพราะว่า ถ้าอยู่แม่ก็ร้อยกว่านะถ้านี่กระจายไปมันโอ้ย เอ่อเจ็ดแปดหรือสิบปีนะคะเก้าแม่เก้าสามหรือเก้าสี่นี่แหละแม่เสียนะคะ ก็นี่แหละค่ะประมาณนี้แหละ แม่ก็เลยเล่าเรื่องสงครามโลกให้ลูกๆฟัง ทุกคนทุกเรื่องที่แม่สมัยก่อนแม่จะเล่าแม่จะเล่าให้ฟังทุกคนเลยนะคะ ทุกคนที่แม่เล่าเนาะ เล่าฟังให้ลูกก็จะไปนั่งเรียงกระดานทั้งเรื่องผีก็เรื่องจริงแม่ไม่เคยเล่าเรื่องที่ไม่จริงให้ลูกนะเรื่องจริงหมดนะพอแม่ก็ มาอยู่พอเป็นแล้วก็แม่บอกว่าหนุ่มๆมันจีบโอ้โห เมียอะไรนะหนุ่มๆเนี่ยมันจีบเยอะเป็นทหารไม่ใช่ว่าทหารประเทศไทยนะคะเข้ามาอยู่เพราะมันจะเกิดสงครามโลกนะเนาะ ทีนี้ก็มันเกิดเลยนะคะเล่ารวบรัดเลยเกิดเลยนะคะ เกิดเอาถูกไอ้นางเลิ้งเนี่ยจะถูกระเบิดลงนะตุ้มตุ้มตุ้มนี่เล่าอย่างสั้นเลยนะคะตุ้มตุ้มเลยนะคะแม่บอกว่าทำไงได้บ้านบ้านคุณนายก็ต้องมาแม่บอกว่ามาหลบหลุมหลบภัยนะคะหลบภัยอ่ะ คนอยู่ในหลุมนั่นเพียบเลยแม่บอกว่าเห็นระเบิดนะมันวิวหล่นลงมาปุ้ม หล่นมาปุ้มนะคะปุ้มแม่เห็นกับตานะคะก็มีนะคะอันนี้จะหมดไหมเนี่ยเล่าเล่าเล่าไปด้วยนะคุยไปด้วยเนาะเพราะหิวก็ต้องเล่านะไม่ต้องเสียเวลาใช้เวลาเร็วนะคะ อืม อืม ระเบิดก็ลงผ่านหน้าตาหลุมหลบภัยอยู่ตรงนี้สมมติหลุมหลบภัยอยู่ตรงนี้นะระเบิดก็เขียนลงไปแบบนี้ตุ้มตุ้มตุ้มก็มีนะเจ๊กอะ เจ๊กเขาเรียกสมัยเขาเรียกเจ๊กนะ เจ๊กเห็นเห็นเห็นของขายอะ ก็จะมีแบบว่าตัวเองจะอยู่ในคล้ายๆในในเนี้ยตัวเองจะเป็นคนลากอะแล้วก็มีรถอยู่ข้างหลังน่ะ ก็ก็ผ่านที่นี้ว่าคงจะหลบหลบระเบิดไม่ทันน่ะ ผ่านตรงหน้าแม่เลยนะเข็นแกจะไปหลบมาสงสารแกเนาะแกจะไปหลบระเบิดลงตัดตัวครึ่งแยกออกจากกันเลยแม่บอกเห็นแม่แม่บอกจะไปลงอยู่ในหลุมอ่ะ เห็นชัดเจนเลยแม่บอกโอ้โห แต่แม่นะ ป้องกันตัวแม่เขาจะป้องกันว่า ถ้าเขาเห็นคนเดินนะจะโดนแน่ แม่ก็เลยใช้ต่างจังหวัดต่างจังหวัดจะไม่โดนนะคะกรุงเทพจะโดนเยอะ ก็เลยใช้ใบไม้อะใบไม้เอามาปิดตัวแล้วจะเดินเข้าไปบ้านก็ พอจะเห็นมีต้นไม้ใบไม้เขาไม่เห็นคนเขาก็รู้ว่าเออไม่มีตรงนี้จะไม่ลงนะแม่เอาใบไม้เนี่ยนะคะปิดตัวแล้วก็ พอว่าระเบิดเอ่อหยุดหยุดแล้วนะคะมันจะเป็นเวลานะระเบิดลงนี่จะเป็นเวลา แม่บอกว่าจะเป็นเวลาเลยแหละ แม่ก็ ก็เอาเข้าไปในบ้านนะคะก็แบบเอาต้นไม้เขาจะมีต้นไม้คุมตัวเองนะจะเดินผ่านเพราะว่ากลัวจะเห็นจะเห็นแสงไฟก็ไม่ได้ถ้าข้างบนเครื่องบินมาผ่านมาเห็นแสงไฟก็ไม่ได้เดี๋ยวจะโดนนะคะนี่แหละค่ะ นี่แหละสมัยสงครามโลกที่แม่เล่าให้ฟังนะเป็นตอนสั้นๆนะคะเป็นตอนสั้นๆก็น่ากลัวเนาะสมัยนี้ก็จะเป็นโรคระบาดโรคระบาดฆ่าชีวิตคนนะสมัยปัจจุบันเนี้ย อือหือ แม่บอกว่า เห็นกระแป๊กนั้นเห็นแล้วติดตาเลย อีกตัวหนึ่งอีก ท่อนหัวนะวิ่งไปก่อนครึ่งหนึ่งท่อนล่างจอดอยู่ตรงนั้นนะคะเขาไม่รู้ตัวหรอกอะ เขาก็ยังอีกอีกครึ่งนึงก็ลากรถไงอีกครึ่งอีกครึ่งก้นที่เป็นขาอะไรเนี่ยก็ล่วงแล้วนะคะแม่บอกเห็นแบบนั้นนะแม่บอกว่า แม่บอกโอ้โห แบบนอนไม่หลับหลายวัน แม่แม่กลัวเพราะพอได้ยินเสียงหวอมานะมาเตือนภัยให้หลบไงเสียงก็ร้อง ร้องยังไงก็ไม่รู้นะเราก็ร้องไปเองแล้วกันนะ เออแม่ก็นี้ต่างคนก็เอาใบไม้ปิดหัวกันวิ่งเข้าหลุมหลุมหลบภัยกันนะคะเพราะว่าต้องป้องกันตัวเองนะเอาไว้นะคะวิ่งไปเลยนะคะเอานะคะนี่กินข้าวไปหมดเนาะ ข้าวก็อร่อย อืม ก็เป็นเอ่อกินไปด้วยเล่าไปด้วยนะคะคนเล่านี่จะออกเอ็กซ์ไซส์นะคะมีเรื่องเล่าเยอะนะคะและเรื่องเล่านี่ไม่ใช่โกหกนะคะ คำจากผู้ใหญ่นะคะสมัยก่อนเมื่อแม่ผ่านไปเมื่อแม่อายุเก้าสิบ ปีนะแล้วก็คิดว่าเรายังไม่ได้เกิดหรอกเพราะว่าแม่ยังสาวอยู่นะก็เป็นคลิปที่เอามาให้เพื่อนฟังได้รับรู้ว่าสมัยก่อนสงครามมันเป็นยังไงจะได้ ได้ปรับตัวแต่สมัยปัจจุบันนี้สงครามก็คือ อาวุธอะไรรู้ไหมเชื้อโรคนะคะนะคะ ก็คนเป็นโรคกันเยอะเสียชีวิตกันเยอะนะมันจะไม่เหมือนกันนะก็ อันนี้มากินนี่ก่อนนะคะก่อนที่จบคลิปคลิปต่อไปจะต่อเนื่องนะคะ อืม เราไม่อยากให้เป็นคลิปยาวนะคะก็ขอจบคลิปนี้เดี๋ยวทานต่อให้หมดนะคะ ขอให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาภาคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ รอฟังคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุบ๊ายบายจ้า